สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ มาแล้ว FC นะคะ พูดไม่ทันขาดคำนะคะ ลุงเสือทำกับข้าว ก้อยเนื้อบ่ ทำเนื้อนะคะ ป้าสาก็จะแกงเห็ดเผาะนะคะ สาวมนฝาก สาวมนให้มานะคะ ดังไฟก่อน โอ้ย บ่ชุดยากันยุงคนน่ะ มาแล้ว ตกหลายรอบเลยนะคะ ตอนอยู่จำปาดงก็ตกนะคะ บิดตากเสื้อผ้าบ่ได้นะ ฝนตกแฮงนะ คนน่ะ ลมพร้อมพี่น้อง
ไม่ฉีดยา บอก เวลาไม่ฉีดยา ต้องยา เดี๋ยวจะต้ม มันก็ประกาศไปแล้วไปแก่ไป จับเอาสองเจ้า น้ำพระบาทน้อย ตัวของมันยังบอก มันก็หลายปานนี่ล่ะ เดี๋ยวไป
ลุงเสือทำลาบเนื้อนะคะ ป้าสาก็จะแกงเห็ดเผาะนะคะ หิ้วน้ำนะคะ ลุงเสือ หิ้วน้ำมาเทใส่ โอ่งนะคะ น้ำฝนนะคะ รองไว้นะ ลุงเสือแกรองไว้แล้วก็จะหิ้วมาใส่โอ่งนะคะ
ชอบใส่น้ำ2 ลิตร ใส่เอาสูตรองค์ก่อนมาโตไว้โตไว้
น้ำปลาร้า อันนี้คือเราไม่ต้มนานก็ได้นะ FC เนาะเพราะว่าสาวมนต้มสุกแล้วนะคะล้างต้มเรียบร้อยนะคะ เราก็มาแกงได้เลยนะคะ สาวมนล้างหลายน้ำนะ
ห้ามเลยเอา ของมาลงเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบไปยัง แล้วก็ผักอีตูลงเลยนะคะ แซ่บ น้ำปลาร้าสักหน่อย
เอา เจ้า เสียบไรอันไฟให้หน่อย
ก็เปิดน้ำ บิ๊กล้างผ้าเด้มื้อนี้
ล่นทางเพิ่นแล้วล่ะ
ท่านได้ล้นใส่
โอเคแล้ว
บิ๊กซักผ้าเด้
ไปเบิ่ง
เดี๋ยว
แล้วก็สิเฮ็ดระบบใหม่แล้วบัด ตัดไฟ เบิ่งโลดมันหล่นแล้วแค่ๆแล้ว
โอ้ยลาบเนื้อพูดอ่ะ
ลูอาได้บาทนี่ ผักกัญญากับกัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำลุงเสือพุ่นน่ะผักอันนั้นหอมห่วยๆโอ้ยอยากหมกหน่อไม้เด้
กัญญาเนาะโอ้ สุดยอดเลย
หอมห่วยๆอยากหมกหน่อไม้
เบิ่งชิมมันก่อนเด้อคำแรกเด้อ
เอาให้ลุงเสือซิมเบิ่ง
ว่ามันสุดฝีมือแล้วนะเฮ็ด
สดบัดนี้ <laughs> อาหารเขาเอิ้นอาหารหยังก็อาหารสิงโตบ่ โอ้ยแซ่บขนาดบ่ พูดอ่ะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำลุงเสือเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ใคร บ่ได้กินน้ำผู้นั้นเสียใจแล้ว
โทษนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะแล้วก็อย่าลืมช่องบ่าวนุ-อนพงศ์นะคะ FC นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โอ้ยยอดมะกอกพี่น้องป้าแตนมัก